ป้าแจ๋วยุทธนาขึ้นแท่นมาเป็นผู้จัดปุ๊บ แฟนๆละครก็ต้องเอามือนาบอก อุทานคุณพระเลยค่ะ เพราะแค่การ fitting ละครลูกผู้ชายเลือดเดือด ก็จัดสามพระเอกหุ่นเลิศ อินดี้อินทัช นิวนริสัน แม็กซ์สตีเวน และหนุ่มกล้ามโตคนสำคัญของเรื่องไผ่วิสรุตใส่เสื้อกล้ามโชว์ man and handsome เด็กบ้านนอกที่มีความฝันจะเป็นนักมวยที่โด่งดัง ประกบคู่สามนางเอก อายกมลเนตร ยายาวริลดา ซีนปัญญานัทสวยสูงหุ่นดีไม่มีเซลลูไลท์ งานนี้เลือดกำเดาพุ่งแปดแฉก เมื่อสี่หนุ่มถอดเสื้อโชว์ความ fit and firm ทั้งซิกแพคและกล้ามเป็นมัดๆ เรียกน้ำย่อยให้แฟนละครได้ imagine ฟินมโนไป สามวันเจ็ดวันเลยล่ะค่ะ
คือจริงๆ ผู้ชายสามคนจะเป็นเพื่อนกันค่ะ เขาก็จะมีแม่ไม้มวยไทยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีพี่ก้าเป็นคนเป็นพี่ใหญ่
ผู้หญิงสามคนเนี่ยจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย แต่ว่าเพราะผู้ชายสามคนเนี้แหละเราถึงได้มาอาจได้เจอได้อะไรกัน จริง ๆ แล้วตัวละครแต่ละตัวมันเป็นตัวละครที่คนดูจะสามารถสัมผัสได้ค่ะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่มีอยู่ในชีวิตจริงค่ะ
ละครเรื่องนี้ก็มีหลากหลายอารมณ์ครับ มีแบบแอคชั่น มีเอ่อรัก มีตลก มีครบทุกอย่างนะครับ ก็อยากให้ช่วยติดตามกันหน่อยครับผม